หากคดีอาญาขึ้นสู่การพิจารณาของศาลอุทธรณ์กรณีเช่นนี้ศาลอุทธรณ์จะพิพากษาในลักษณะที่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในเรื่องของการพิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยนะคะก็ได้มีการบัญญัติไว้อยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองหนึ่งสองโดยมาตราสองหนึ่งสองกำหนดว่า คดีที่จำเลยอุทธรณ์คำพิพากษาที่ให้ศาลลงโทษห้ามมีให้ศาลอุทธรณ์พิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยเว้นแต่โจทก์จะได้อุทธรณ์ในทำนองนั้น เมื่อเราดูตัวบทมาตราสองหนึ่งสองกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสรุปง่ายๆแบบนี้ค่ะว่าถ้าหากได้ความว่าจำเลยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาศาลอุทธรณ์จะไปพิพากษาในลักษณะที่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยไม่ได้แต่ถ้าโจทก์ได้มีการอุทธรณ์ขึ้นมาแล้วการที่โจทก์อุทธรณ์ดังกล่าวนั้นเป็นการอุทธรณ์ในลักษณะที่เป็นการขอให้เพิ่มโทษจำเลยแบบนี้ค่ะศาลอุทธรณ์ก็จะมีอำนาจที่จะสามารถพิพากษาในลักษณะที่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยได้ค่ะดังนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีว่าใครเป็นคนยื่นอุทธรณ์ถ้าหากได้ความว่าโจทก์เป็นคนยื่นอุทธรณ์ก็ต้องดูต่อไปด้วยว่าแล้วการอุทธรณ์ของโจทก์ดังกล่าวเนี่ยมันใช่การอุทธรณ์ในลักษณะที่เป็นการขอให้เพิ่มเติมโทษจำเลยหรือไม่ค่ะ เอาละค่ะเราก็ทราบหลักเกณฑ์ของวิอาญามาตราสองหนึ่งสองกันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูตัวอย่างจากคำพิพากษาศาลฎีกากันค่ะว่าแบบไหนที่ศาลฎีกาถือว่าแบบนี้แหละคือลักษณะที่ตัวของโจทก์อุทธรณ์มาในลักษณะที่เป็นการขอให้เพิ่มโทษจำเลยหรือแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์อุทธรณ์มาในลักษณะที่เป็นการขอให้เพิ่มโทษจำเลยเรามาดูฎีกากันค่ะฎีกาแรกค่ะเป็นกรณีที่ตัวของโจทก์อุทธรณ์มาขอให้ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยในข้อหาที่มีระวางโทษขั้นต่ำสูงกว่าโทษที่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยแบบนี้จะถือว่าโจทก์อุทธรณ์ในทำนองขอให้เพิ่มโทษไหมคะ เรามาดูคำพิพากษาฎีกาที่สามสองสองหนึ่งปีหกสองค่ะศาลฎีกาวินิจฉัยว่า โจทก์อุทธรณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่อ้างกฎหมายซึ่งถูกยกเลิกไปแล้วและขอให้ศาลอุทธรณ์ปรับบทกฎหมายที่ลงโทษจำเลยทั้งสามให้ถูกต้องเป็นการอุทธรณ์โต้แย้งที่ศาลชั้นต้นลงแก่จำเลยทั้งสามและขอให้ลงโทษตามพระราชกำหนดการประมงพศสองห้าห้าแปดมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวรรคหนึ่งอนุมาตราหนึ่งและมาตราหนึ่งสี่เจ็ดวรรคที่หนึ่งซึ่งมาตราหนึ่งสี่เจ็ดวรรคที่หนึ่งนั้นมีระวางโทษขั้นต่ำสูงกว่าโทษปรับที่ศาลชั้นต้นลงแก่จำเลยทั้งสามมีความหมายว่าโจทก์ประสงค์ที่จะขอให้เพิ่มเติมโทษจำเลยทั้งสามเมื่อศาลอุทธรณ์ปรับบทกฎหมายให้ถูกต้องตามที่โจทก์อุทธรณ์แล้วศาลอุทธรณ์ย่อมต้องเปลี่ยนแปลงโทษที่จะลงแก่จำเลยทั้งสามให้เป็นไปตามกฎหมายที่ถูกต้องด้วยไม่ใช่การพิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยทั้งสามตามวิอาญามาตราสองหนึ่ง สอง ตัวอย่างที่สองค่ะเป็นกรณีที่โจทก์อุทธรณ์มาว่าขอให้ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยสถานหนักโดยไม่รอการลงโทษกรณีเช่นนี้จะถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์อุทธรณ์ในทำนองขอให้เพิ่มโทษจำเลยไหมคะเรื่องนี้นะคะเราก็เทียบเคียงได้จากคำพิพากษาฎีกาที่หกหนึ่งสองหนึ่งปีสองห้าสี่แปดศาลฎีกาวินิจฉัยว่า โจทก์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษสถานหนักโดยไม่รอการลงโทษเท่ากับโจทก์อุทธรณ์ขอให้ไม่รอการลงโทษสถานเดียวมิได้อุทธรณ์ขอให้กำหนดโทษสูงขึ้นด้วยการที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดกำหนดโทษจำคุกข้อหาความผิดดังกล่าวสูงขึ้นจึงเป็นการพิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยโดยที่โจทก์มิได้อุทธรณ์มาในทำนองขอให้เพิ่มโทษจำเลยต้องห้ามตามวิอาญามาตราสองหนึ่งสอง เอาละค่ะเราก็ดูตัวอย่างจากคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าแบบไหนถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์อุทธรณ์ในทำนองขอให้เพิ่มโทษแบบไหนไม่ใช่เรื่องที่โจทก์อุทธรณ์ในทำนองขอให้เพิ่มโทษทีนี้ค่ะมันก็มีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาหนึ่งฎีกาที่น่าสนใจกล่าวก็คือว่าเป็นกรณีที่ตัวของจำเลยเป็นคนยื่นอุทธรณ์มาค่ะแล้วการยื่นอุทธรณ์ของจำเลยนั้นเป็นการอุทธรณ์ในทำนองขอให้เพิ่มโทษจำเลยเองอันนี้จำเลยเป็นคนอุทธรณ์นะคะแล้วจำเลยก็อุทธรณ์ในลักษณะที่เป็นการขอให้เพิ่มโทษจำเลยเองด้วย คำถามศาลจะพิพากษาในลักษณะที่เป็นการเพิ่มโทษจำเลยได้ไหมคะเรื่องนี้ค่ะเราก็เทียบเคียงได้จากคำพิพากษาฎีกาที่สามเจ็ดสี่หนึ่งปีสองห้าสี่ศูนย์ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยตลอดชีวิตจำเลยฎีกาขอให้ศาลฎีกาลงโทษประหารชีวิตโดยไม่ต้องลดโทษให้แก่จำเลยศาลฎีกาจะพิพากษาให้ตามฎีกาของจำเลยไม่ได้ต้องห้ามตามวิอาญามาตราสองหนึ่งสองเพราะเท่ากับเป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยโดยที่โจทก์ไม่ได้ฎีกาในทำนองขอให้เพิ่มโทษจำเลยมานั่นเอง ดังนั้นนะคะศาลสูงจะพิพากษาในลักษณะที่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยได้นั้นจะต้องเป็นเรื่องที่โจทก์อุทธรณ์และเป็นการอุทธรณ์ในทำนองขอให้เพิ่มโทษจำเลยด้วยต้องเป็นโจทก์อุทธรณ์เท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่จำเลยอุทธรณ์แล้วจำเลยจะอุทธรณ์มาในลักษณะที่เป็นการขอให้เพิ่มโทษจำเลยศาลสูงก็จะพิพากษาในลักษณะที่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยไม่ได้เพราะต้องเป็นโจทก์เท่านั้นที่เป็นคนอุทธรณ์มา เอาละค่ะก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมายไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราทุกวันจันทร์ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าโมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราด้วยมี TikTok ของสถาบันด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ